เฮ้ยหลับตากินเยอะเลย หิวหิวหิว ลืมตาบ้างก็ได้
หมดแล้ว หมดแล้ว
<laughs> อร่อยอร่อยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วว้าย อ้ายหมดแล้ว ต่อด้วยซองที่สอง อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยไหมจ๊ะ
กัดด้วยนะ
<laughs> โอ้โห
ไม่ทันใจไง
เลียไม่มีเลียไม่ทันใจกัดเลยดูดเลยเหรอ
อืม
อ่า ปาด กินสองซองเลยบอ จะเลี้ยงไหวไหมเนี่ย
กินเป็นหนาแสบ
จะเลี้ยงไหวไหมเนี่ย
ให้แม่ชิมหน่อย
โอ้ บ่กินเด้ออาหารแมวอุ้ย
ให้แม่ชิมหน่อย
อุ้ยอร่อยอร่อย อือหือ
โอ้ยไปแบกฟืนอีก ไป
โอ้โหกินเร็วมาก อืออืออือ
อืม
อือ พุงป่องเลยทีนี้พุงป่องเลย พุงป่องเลย โอ้ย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  โอ้ยไม่เหลือเลยใช่ไหมเออ
อืม
เอ้ย อือหือถ้ากินซองได้ก็คงกินซองไปแล้ว <laughs> อันนี้รสอะไรอะ
อันนี้รสแซลมอน
เออเหรอแซลมอนโอ้โหปลาทะเล อือหือ โอ้ อ่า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 โอเคหมดสองซอง
ดีเนาะ ตัวนี้กับไฟมันก็หันทางได้ป่ะ
อืม
เออ ไปสวบเขาเนาะปับมึง
โอ้โห
มีความเห็น
อืม
อย่าให้เหลือแม้แต่นิดเดียว โอ้โห
อืม
ถ้าเป็นรวยนะสงสัย
แม่น ไปเฮ็ดสิไรมันออก
กินทั้งซองเลย <laughs> รวยอะ
หมดแล้วหมดแล้ว
รวยกินซองด้วยโอเคหมดแล้ว